วันนี้เราจะมาเจาะลึกกันในคำพิพากษาศาลฎีกาที่สำคัญมากๆ ฉบับหนึ่งเลย เป็นคำพิพากษาโดยที่ประชุมใหญ่ ซึ่งแน่นอนว่ากลายเป็นบรรทัดฐานสำคัญไปแล้ว เรื่องนี้อ้างอิงมาจากการบรรยายของท่านอาจารย์อนันต์คงบริรักษ์
เคยสงสัยกันไหมว่าในสถานการณ์ไหนกันแน่ที่ประชาชนอย่างเราๆจะสามารถต่อสู้ขัดขวางเจ้าหน้าที่ตำรวจได้ แล้วไม่ผิดกฎหมาย อืม คดีนี้แหละ มีคำตอบที่ชัดเจนมากๆให้กับเรา
โอเค เราจะไล่เรียงเนื้อหากันไปตามนี้ เริ่มจากตัวคดีฎีกา หกเก้าแปดทับสองห้าหนึ่งหก จากนั้นไปดูข้อเท็จจริงว่าเกิดอะไรขึ้นในวงพนัน แล้วมาวิเคราะห์อำนาจของตำรวจว่าเข้าไปได้โดยชอบด้วยกฎหมายหรือเปล่า จุดเปลี่ยนสำคัญคืออะไร การกระทำที่ใช้กำลังเกินกว่าเหตุ และแน่นอน สิทธิในการป้องกันตัวของจำเลย สุดท้ายคือบทสรุปและหลักกฎหมายสำคัญจากคำพิพากษา เอาละมาเริ่มกันเลย เอาล่ะ ประเด็นแรกตัวคดีที่เราจะมาลงลึกกันในวันนี้ก็คือคำพิพากษาฎีกาที่ หกเก้าแปดทับสองห้าหนึ่งหก ต้องย้ำกันอีกทีนะ ว่านี่คือคำวินิจฉัยโดยที่ประชุมใหญ่ของศาลฎีกา ซึ่งการเป็นคำพิพากษาที่ประชุมใหญ่เนี่ยมันมีความสำคัญมากนะ มันมีน้ำหนักแล้วก็กลายเป็นบรรทัดฐานทางกฎหมายที่ต้องยึดถือกันเลย ต่อไปเรามาดูข้อเท็จจริงกันดีกว่า มาดูกันว่าเรื่องราวทั้งหมดมันเริ่มต้นมาจากอะไร เกิดอะไรขึ้นในคืนนั้น ภาพเหตุการณ์ก็คือมันเป็นช่วงเวลากลางคืนนะ สถานที่คือบ้านพักหลังหนึ่ง ซึ่งก็ถือว่าเป็นที่ระโหฐาน ข้างในเนี่ยกำลังล้อมวงเล่นการพนันกันอย่างครึกครื้นเลย มีคนอยู่เยอะมากประมาณ ห้าสิบ คนได้ ทีนี้เจ้าหน้าที่ตำรวจได้รับคำสั่งให้บุกเข้าจับกลุ่ม แต่ประเด็นคือชุดจับกลุ่มที่ไปเนี่ยไม่มีทั้งหมายจับและหมายค้นไปด้วยเลยสักฉบับ พอได้ยินแบบนี้คำถามแรกที่ผุดขึ้นมาในหัวเลยก็คือ อ้าว แล้วแบบนี้ตำรวจมีอำนาจเข้าไปในบ้านตั้งแต่แรกได้ยังไง ในเมื่อไม่มีทั้งหมายค้น ไม่มีทั้งหมายจับ มันจะชอบด้วยกฎหมายเหรอ ตรงนี้แหละที่มีหลักกฎหมายสำคัญเข้ามาเกี่ยวข้อง เราเรียกว่าความผิดซึ่งหน้า พูดง่ายๆ ก็คือความผิดอาญาที่เห็นกันจะๆเลยว่ากำลังทำอยู่ต่อหน้าต่อตา ซึ่งหลักการนี้เนี่ยให้อำนาจเจ้าพนักงานสามารถเข้าจับกลุ่มได้เลยทันที โดยที่ไม่ต้องมีหมายจับ ในเคสนี้พอตำรวจไปถึงที่เกิดเหตุนะ เขาก็แอบส่องดูก่อน แล้วก็เห็นเลยว่ามีคนกำลังเล่นพนันกันอยู่จริง ๆ มันก็เลยเข้าเงื่อนไขความผิดซึ่งหน้าเป๊ะๆเลย ตามประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความอาญามาตรา แปดสิบ และมาตรา แปดสิบเอ็ด วงเล็บหนึ่ง ยังไม่หมดแค่นั้นนะ คือคนมันเยอะมากตั้ง ห้าสิบ คน ถ้ามัวแต่ชักช้าเนี่ยมีหวังหนีกันไปหมด หลักฐานก็คงถูกทำลาย สถานการณ์แบบนี้กฎหมายเรียกว่ามีเหตุฉุกเฉินอย่างยิ่ง มันก็เลยทำให้ตำรวจมีอำนาจเข้าค้นในที่ระโหฐานได้ แม้จะเป็นเวลากลางคืนและไม่มีหมายค้น ตามมาตรา เก้าสิบหก วงเล็บ สอง ประกอบมาตรา เก้าสิบสอง วงเล็บ สอง ดังนั้นถ้าดูถึงตรงนี้ก่อนนะ ต้องบอกว่าข้อสรุปในเบื้องต้นก็คือ การที่ตำรวจบุกเข้าไปในบ้านเพื่อจะจับกุมเนี่ยเป็นการกระทำที่ชอบด้วยกฎหมายทุกอย่างเลย
เอาละแต่เรื่องมันไม่ได้จบแค่นั้น ทีนี้เรามาถึงจุดไคลแม็กซ์ของเรื่องกันดีกว่า จุดเปลี่ยนสำคัญที่ทำให้สถานการณ์ทั้งหมด มันพลิกจากหน้ามือเป็นหลังมือเลย
จังหวะที่ตำรวจแสดงตัวเข้าจับกลุ่ม แน่นอนว่ากลุ่มนักพนันก็แตกคือ วิ่งหนีกันกระเจิงเลย ทีนี้ตำรวจที่เป็นผู้เสียหายในคดีนี้ วิ่งเข้าไปคว้าข้อมือของจำเลยไว้ได้ แต่จำเลยก็ดิ้นสะบัดจนหลุด แล้วก็พยายามจะวิ่งหนีต่อ และจังหวะนี้แหละ จังหวะนี้เองตำรวจนายนั้นตัดสินใจใช้ปืนพกที่อยู่ในมือ ฟาดเข้าไปที่ศีรษะของจำเลยอย่างแรง จนจำเลยล้มลงไปกองกับพื้น ยังไม่พอ ยังมีตำรวจนายอื่นๆ เข้ามารุมทำร้ายจำเลยซ้ำอีก และนี่คือคำวินิจฉัยของศาลฎีกาที่พูดถึงการกระทำของตำรวจ ซึ่งเป็นประโยคทองของคดีนี้เลย ศาลบอกว่า เป็นการใช้วิธีจับที่รุนแรงเกินสมควร ไม่เหมาะสมแก่พฤติการ โอ้โหคำนี้คำเดียวเนี่ยคือหัวใจของคำพิพากษานี้ทั้งหมดเลย การกระทำแบบนี้ของเจ้าหน้าที่ตำรวจ มันจึงเป็นการฝ่าฝืนประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความอาญา มาตรา แปดสิบสาม วรรคสอง ซึ่งเป็นมาตราที่ว่าด้วยวิธีการจับกุม ว่าจะต้องทำตามความเหมาะสมแก่พฤติการเท่านั้น ทีนี้เมื่อการกระทำของตำรวจกลายเป็นการกระทำที่ไม่ชอบด้วยกฎหมายไปซะแล้วคำถามที่ตามมาก็คือ แล้วในวินาทีนั้นจำเลยมีสิทธิจะทำอะไรได้บ้างล่ะ ประเด็นมันอยู่ตรงนี้เลยนะ คือต้องแยกกันให้ดี จากตอนแรกที่ตำรวจมีอำนาจจับโดยชอบด้วยกฎหมายทุกอย่าง แต่พอเลือกใช้วิธีการจับที่ไม่ชอบ คือการเอาปืนไปฟาดหัวเขาเนี่ย การกระทำนั้นมันก็เปลี่ยนสถานะทันทีเลย มันกลายเป็นการทำร้ายร่างกายโดยไม่ชอบด้วยกฎหมายไป ผลที่ตามมาในทางกฎหมายก็คือ การจับกลุ่มที่เคยชอบด้วยกฎหมาย มันได้แปลสภาพกลายเป็นการประทุษร้ายอันละเมิดต่อกฎหมายไปแล้ว และเมื่อมีการประทุษร้ายเกิดขึ้น มันก็ย่อมทำให้จำเลยมีสิทธิ์ที่จะป้องกันตัวเองให้พ้นจากภยันตรายนั้นได้ตามกฎหมาย ในจังหวะที่กำลังถูกตี ถูกรุมทำร้ายอยู่นั้น จำเลยก็ได้ใช้อาวุธที่มีติดตัว คือมีดขนาดเล็ก แทงตำรวจคนนั้นไปสองที เข้าที่ท้องกับที่ไหล่ทำให้ตำรวจต้องพักรักษาตัวไป ยี่สิบเอ็ด วัน ซึ่งศาลก็ได้พิจารณาบริบททั้งหมดนะ ทั้งเรื่องที่ว่าอาวุธเป็นแค่มีดเล็มเล็ก ๆ และก็สถานการณ์ที่จำเลยกำลังถูกรุมทำร้ายอยู่ด้วย โอเค เมื่อเราเห็นภาพรวมทั้งหมดแล้ว ลองมาดูกันว่าศาลฎีกานำองค์ประกอบทุกอย่างนี้ มาปะติดปะต่อกัน และตัดสินออกมาว่าอย่างไร และนี่คือบทสรุปคำวินิจฉัยของศาลที่เห็นภาพชัดมาก ศาลไล่ไปทีละประเด็นเลยนะ หนึ่ง. การใช้กำลังของตำรวจ ศาลฟันธงว่ารุนแรงเกินสมควรและไม่ชอบด้วยกฎหมาย สอง. ผลที่ตามมาก็คือการจับกุมทั้งหมดกลายเป็นการจับที่ไม่ชอบด้วยกฎหมายไปด้วย สาม. ดังนั้นการกระทำของจำเลยที่แทงสวนไป จึงเป็นการป้องกันตัวโดยชอบตามกฎหมาย และ สี่. เมื่อพิจารณาจากสถานการณ์ที่ถูกรุมทำร้าย การป้องกันตัวนั้นก็เป็นการกระทำที่พอสมควรแก่เหตุ ไม่ได้ทำเกินกว่าเหตุเลย และเมื่อทุกอย่างมันเป็นแบบนี้ ผลสุดท้ายก็คือ ศาลฎีกาพิพากษายกฟ้อง จำเลยไม่มีความผิดเลย ทั้งในข้อหาต่อสู้ขัดขวางเจ้าพนักงาน และข้อหาทำร้ายร่างกายเจ้าพนักงาน หลักการที่สำคัญที่สุดจากคดีนี้ และเป็นสิ่งที่พวกเราทุกคนควรจะจำไว้ให้ขึ้นใจเลยก็คืออำนาจในการจับกุมที่กฎหมายให้ไว้กับเจ้าพนักงานเนี่ยมันไม่ใช่ใบอนุญาตให้ใช้ความรุนแรงเกินกว่าเหตุได้ตามอำเภอใจ เพราะนี่คือหลักประกันสิทธิขั้นพื้นฐานที่จะปกป้องประชาชนอย่างเราๆจากการใช้อำนาจโดยมิชอบนั่นเอง แต่คำถามที่น่าคิดต่อ และก็ยังคงเป็นที่ถกเถียงกันอยู่เสมอก็คือ แล้วไอ้เส้นแบ่งบางๆ ระหว่างการใช้กำลังตามความเหมาะสม กับการทำร้ายร่างกายโดยมิชอบเนี่ย มันอยู่ตรงไหนกันแน่ สำหรับการเจาะลึกคำพิพากษาดีๆ ที่มีหลักกฎหมายสำคัญแบบนี้อีก ก็สามารถติดตามกันต่อได้ที่ช่องฎีกาเก็งนะครับ หากสนใจสรุปคำบรรยายฉบับเต็ม หรือว่าอยากจะทบทวนเนื้อหาดีๆ ที่เราตั้งใจจัดเรียงไว้เป็นหมวดหมู่ตามรายวิชาให้แล้ว เพื่อให้ง่ายต่อการกลับมาฟังซ้ำก็สามารถติดต่อสอบถามเข้ามาได้เลยที่ช่องของเรา และที่สำคัญอย่าลืมกดติดตามกันไว้นะ จะได้ไม่พลาดสาระสำคัญแบบนี้อีก ขอบคุณที่ติดตามรับฟัง